ปล่อยคนมาแล้วครับปล่อยมาแล้วโอ้โหพี่น้องครับไม่รู้จะบอกยังไงว่ามืดฟ้ามัวดินกันจริงๆโอ้ยวรุตาขอเก็บ9 บาทก่อนครับพี่น้องนี่ค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้ววันนี้เราก็จะไปเก็บขวดกับพี่น้องเขามีการคาดการณ์บอกว่าคนที่จะมางานนี้ประมาณ 40,000 คนโอ้โห 40,000 คนนั่นคือการคาดการณ์นะคะแล้วก็วันนี้บรรยากาศเดี๋ยวฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะตื่นเต้นกันไปทั้งจำนวนคนที่จะมาตื่นเต้นไปกับบรรยากาศวันนี้ก็อย่าลืมเอาถุงเอาเก่งเอากะละมังเอาอะไรเอามากระสอบปุ๋ยเอาอะไรก็มาช่วยวารุตากับแฟนเก็บกันด้วยนะคะเมื่อพร้อมกันแล้วก็ลุยกันด้วยกันค่ะอย่าลืมภาวนาขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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 กันด้วยนะคะ มาถึงแล้วครับพี่น้องเตรียมลุยกันเลยค่ะ แยกกันกับสามีเรียบร้อยแล้วคราวนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่วารุตาเจอแจ็คพอตรัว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  เวลาจัดงานนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัยทั่วไปหมดเลยค่ะตาเจอ3 บาทไม่เอาก่อนนะคะวารุตาจะไปเอากระป๋องค่ะคนเยอะ เยอะจริงๆ คราวนี้ ขอลุ้นกระป๋อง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 เลยจ้า อุ้ยคนรอตึมนู่นเลยจ้าอุ้ยเยอะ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 คนเยอะมากเยอะจริงๆ3 บาทจ้าวันนี้ทั้งลมแล้วก็ฝนแล้วก็แดดป่าปนกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ตาให้ดูคนเยอะมากเยอะเยอะจริงๆเลยค่ะวันนี้ เจ้าหน้าที่เขากำลังกับประชุมกันค่ะเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยตรวจตัวกันยังไงก็ต้องเข้าใจกันนะคะคนเยอะขนาดนี้ให้ดูนี่เป็นไหเป็นไหค่ะพี่น้องวันนี้มันมากๆมันมากๆเลยค่ะแฟนวารุตาส่งไปหาไอ้2 รอบแล้ววารุตาไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ตอนเก็บคือคนมันเยอะมากจริงๆเยอะ เพลงกำลังจะมาทุกคนกำลังทยอยเข้าไปข้างใน ก็ขอวันนี้ให้มาสนุกรื่นเริงกับเราด้วยกันนะคะวันนี้ทุกคนเมินขวดเมินขวดไม่เอาขวดกันเลยค่ะทุกคนเน้นที่จะเอา ไอกระป๋องเบียร์แล้วก็ ขวดพลาสติกเท่านั้นอย่างอื่นเราไม่เอาวัตถุตาเจอสไปร์ของได้เลยวันนี้เมินครับเมินเมินคนเยอะมากเลยครับพี่น้องอย่าอะไร อะไร วันนี้เต็มเต็มเต็มเต็ มเยอะมาก ขอเมินขวดครับพี่น้องไม่เอาเลยครับ และมีคนเป็นลมนี่พี่น้องดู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 ว่ามันเยอะมากขนาดไหนไม่อยากจะบอก เยอะมาก สามีกำลังแพ็คอยู่มุมนี้ค่ะ นี่ครับพี่น้องเมินขวดเมินขวดวันครับวันนี้ เมินจริงๆ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีใครเอาขวดเลยค่ะ นี่ก็ขวด วรุตาเจอแจ็คพอตรีบเก็บก่อนจ้าคนเป็นลมเมื่อกี้เขากั้นไม่ให้คนเข้ามา เพื่อที่จะเข้ามามุมนี้เขาลอยกันมาแบบหูยมืดฟ้ามัวดินกันเลยทีเดียวค่ะปล่อยคนมาแล้วครับปล่อยมาแล้วโอ้โหพี่น้องครับ ไม่รู้จะบอกยังไงว่ามืดฟ้ามัวดินกันจริงๆ โอ้ยวรุตาขอเก็บ9 บาทก่อนครับพี่น้องนี่ค่ะ ตอนแบบนี้ไหม โอ้ดูของเพื่อนบ้านดูของเพื่อนบ้าน โอ้โห คนเยอะมากจริงๆเลยครับพี่น้องวันนี้ นี้บอกได้เลยเมินขวดไอ้เมินขวดมันกันเด็กสระตีกันเลยค่ะพี่น้อง เต็มอีกแล้วครับพี่น้อง3 บาท 5 บาท 9 บาทจ้า โอ้ยคนมันเยอะจริงๆ นี่ถุงอะไรคะเนี่ยถุงพลาสติกมีแต่ค่าขวดเก็บเลยจ้า อีก9 บาทจ้า สมาชิกเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง นี่ค่ะ เพื่อนบ้าน คนก็ของเพื่อนบ้านเต็ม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 เก็บก่อนจ้าครับพี่น้อง นี่ค่ะ เอาใส่กระป๋องนะคะขวดไม่เอาแพ็คเลยครับพี่น้องแพ็คแพ็คแพ็คโอ้ยคนเยอะมากเยอะมากเลยครับพี่น้อง โอ้ โห วารุตาไม่สามารถที่จะบอกให้ดูตอนเก็บได้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่เราไปส่งขวดกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนมากันแบบหูยยังกับฝูงมดกันเลยทีเดียวค่ะ คนประมาณวันนี้นะคะ ประมาณ 40,000 คนครับพี่น้อง 40,000 40,000 ขวดไม่เอาครับพี่น้องไม่เอาจริง ๆ เลยค่ะร้องเพลง Country Road แล้วครับ Country Road เยอะมากๆ เยอะมากๆ เยอะมากๆเลยค่ะนี้วารุตาขอสู้ตาเก็บเลยจ้าครับพี่น้องนะครับพี่น้องเอาเฉพาะพลาสติกกับเบียร์นะจ๊ะขวดไอกระป๋องเบียร์นะจ๊ะนี่อีก9 บาทจ้าถังขยะก็ต้องมองหานะจ๊ะเจอแล้วจ้าเก็บเลย วางของเอาไว้ ไม่รู้ใครขโมยของวารุตาไป2 ถุงเต็มๆเลยโหยใจร้ายมากมีบอกว่าเต็มรถแล้วเต็มรถแล้วกลับบ้านกันเถอะบอกไม่ได้ไม่ได้ขออีกรอบนึง คนเขาขโมยของวารุตาไป2 ถุงแค้นใจ คิดไปคิดมาเดี๋ยวว่านี่วารุตาขอทำบุญแล้วกัน เต็มเต็มกินกันไม่หมดก็ทิ้งแบบนี้เราก็เก็บเลยจ้า ขอโทษด้วยนะขวดวารุตาไปไม่ไหวจริงๆนี่ของเพื่อนบ้านของเพื่อนบ้านมาเป็นกระสอบกระสอบของวารุตาต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ให้ดูของเพื่อนบ้านเป็นกระสอบกระสอบกระสอบครับพี่น้อง โอ้ยคนยังเดินกันเยอะเลย แต่แฟนบอกว่ามันเต็มรถแล้วเธอไปไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวแล้ว เราก็เลยต้อง ก็เรียกว่า เอาของไปส่งก่อนค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขวดจ๋าวารุตาวันนี้ไปไม่ได้จริงๆ สามารถเห็นได้เลยนะคะ ว่าเครื่องดื่มอะไรบ้างที่เขาดื่มกันหูนี้ค่ะ ให้ดูเลยครับพี่น้อง ดูกันให้เต็มตาเลยครับพี่น้องวันนี้ไม่เก็บไม่เก็บจ๋าดูตรงป้ายรถเมล์เบียร์เป็นถังเบียร์เป็นถัง โอ้ยไม่รู้จะบอกยังไงวันนี้เมากันระเบิดระเบ้อกันไปหมดเลยจ้า เราจะไปส่งก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่งรอบหน้าไม่รู้เป็นยังไงยังไงขอไปลุ้นกันที่หน้าตู้กันก่อนนะครับวันนี้ที่เดิมของเรา เอาไปส่งกันเลยค่ะเรียกูดเรียกูดโน้นค่ะอยู่มุมโน้นเลย ตู้ว่างตู้ว่างลุยกันเลยค่ะขึ้นเงินกันเลยจ้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเจ้าค่ะ แวะดูกล้วยไข่นิดหนึ่งนะจ๊ะมาห้างนี้ต้องแวะดูกล้วยไข่ค่ะอยู่ตรงหน้าวารุตาพอดีลูกละ10 บาท10 บาทค่ะได้มาแล้วครับพี่น้องวารุตาได้ 4,000 กว่าบาทโอ้โห 4,000 กว่าบาทครับพี่น้องวารุตาได้ 4,920 บาท หักค่าน้ำมัน200วันนี้ได้ 4,700 ครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเก็บอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าเรารีบมาส่งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อได้มาอีกสักรอบหนึ่งค่ะ มาลุ้นมาลุ้นกับเราด้วยกันนะคะรอบแรกได้ 4,900 บาท ตอนนี้ วารุตามาเก็บรอบที่2เลยคราวนี้เก็บแต่ขวดแล้วจ้าคราวนี้ต้องสะสมแต่ขวดแล้วครับพี่น้องเพราะว่าไอ้กระป๋องมันเริ่มหมดแล้วตอนนี้สะสมมาเต็มรถอีกแล้วจ้า โอ้ยเพลงมันมารอบสองหมดแรงแล้วครับพี่น้องหมดแรงหมดแรงจริงๆเลยจ้า ของเพื่อนบ้านเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข็นไปขายที่ห้างไปขายคนเดียวเขาบอกว่าของเขาน่าจะได้อยู่ประมาณ10,000 บาทวันนี้ครับวันเดียว10,000 บาทครับพี่น้องดูนี่นะคะเต็มเต็มเต็มบ้านนี้เขาก็กำลังแพ็คกับพี่น้องคนเริ่มแพ็คของกลับบ้านกันแล้วค่ะ ว้าวว้าวว้าวบุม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  แต่กำลังจะบอกว่าวันนี้หมดแรงมากเก็บ2 รอบ เหนื่อยจริงๆเลยค่ะตำรวจเติมเลยครับพี่น้องตำรวจกลับบ้านนู่นสามี2ถุงวรุตา2ถุงไปกันเลยจ้าโอ้ยบรรยากาศไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราจะเอาของที่ได้ไปส่งอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันหน้าตู้กันเลยจ้า ถึงแล้วไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าวันนี้ เราจะได้เพิ่มกันอีกสักเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปเลยจ้าเดี๋ยวเข้าไปเลย เข้าไปตรงเลียกูดนะเธอ กำลังว่างกำลังว่าง สองครับพี่น้องรอบสอง ตู้ว่างตู้ว่างลุยกันเลยค่ะแล้วครับพี่น้องไปเลยค่ะไปขึ้นเงินกันเลยที่แวะซื้อไข่ค่ะซื้อไข่ ลูกละ10 บาท10 บาทมาอีกแล้วครับพี่น้อง29 ยูโร โอ้29 ยูโรวารุตาทีไปว่า1,000 กว่าบาทไม่กดวันนี้วารุตาไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนครับพี่น้อง วารุตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะยอมรับเลยว่างานนี้คือเหนื่อยจริงๆแต่มาดูนะคะว่า วารุตากับแฟนเหนื่อยแล้วเราสิ่งที่เราได้มันคุ้มกันไหมเดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ งานนี้วารุตาก็เอาแก้วพลาสติกไปคืนด้วยค่ะเผอิญว่าไม่ได้เข้าไปคืนด้วยตัวของตัวเองเพราะว่าต้องซื้อตั๋วเข้าไปก็เลยฝากเพื่อนที่เก็บขวดด้วยกันเขาเข้าไปข้างในแล้วก็วารุตาก็ฝากให้เขาคืนให้เราก็เลยแบ่งหารกันคนละครึ่งกันเลยค่ะแล้วก็จากแค่กระป๋องแก้วนี้นะคะเอาให้เงินวารุตามา 1,000 บาท อยากจะบอกว่า ใบนี้นะคะใบละ80 บาท มาดูว่าเงินทั้งหมดเก็บขวดจากคืนกระป๋องแล้ววารุตาได้เท่าไหร่ สิ่งที่เราได้กลับมาบ้านนี่คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้เลย เราได้เครื่องดื่ม สารพัดยี่ห้อกลับมาบ้านค่ะ ดูกันให้เต็มตานี่เฉพาะเครื่องดื่มที่คนเขาทิ้งนะคะเราเก็บมาแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ มีทั้งขวดเล็ก ขวดใหญ่ มีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งแอลกอฮอล์มีเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้น เราได้เงินด้วยค่ะด้วยค่ะ มานับกันเลยนะคะว่าเงินวันนี้เราได้สักเท่าไหร่ มาเริ่มนับกันเลยค่ะ นี่เงินทั้งหมดของเรา 100 ยูโร 150 ยูโร 170 180 แล้วก็อีก 6 ยูโร ส่วนเศษแบบนี้ วรุตาก็จะไม่นับเหมือนเดิมค่ะ วันนี้วรุตาได้ 186 ยูโร เมื่อมาแปลงมาเป็นเงินไทยคูณด้วย 39.2 เรทเงินที่อยู่ตอนนี้นะคะ วรุตาจะได้ 7,291 บาท ว้าว เกือบหมื่นครับพี่น้อง เงินก็ได้ เครื่องดื่มก็มีดื่ม คือมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดมาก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 เลยค่ะ อยากให้ทุกคนดูกันเต็มตากันไปอีกสักรอบหนึ่งค่ะ คือเยอะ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 จริงๆเลยค่ะ เงินก็เยอะ เครื่องดื่มก็เยอะด้วยจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ตื่นเต้นทั้งคนมาเที่ยว ตื่นเต้นทั้งคนเก็บขวดนะคะ คือแล้วงานนี้นะคะ ไปเจอเพื่อนร่วมทีมกันเยอะมาก จากที่เราไม่เคยรู้จัก เราก็ทำความรู้จักจากงานหนึ่งไปสู่อีกงานหนึ่ง มันทำให้เราได้มีความรู้สึกแบบ เราได้ไปเจอเพื่อน แล้วเราก็สนุกด้วยกัน ได้จอยด้วยกัน ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจ แล้วก็สุขภาพเงินให้อยู่กับเรานานๆ แล้วก็อย่าลืมดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย